กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่ 2 ครับ ท่านผู้ฟังครับวันที่ 7 ตุลาคมนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อร่วมกับค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1 รอบเก็บตกและเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดบูสเตอร์เข็มที่ 3 ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรเช้าวันนี้เราจะไปสอบถามจากแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อสัมภาษณ์โดยคุณจุฑามาศรักษาพันธ์ครับ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐนะคะที่วันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการที่จะเปิดลงทะเบียนการฉีดวัคซีนรอบเก็บตกรวมถึงบูสเตอร์เข็มที่3นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้คุณหมอพูดถึงเรื่องการดำเนินการในภาพรวมของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก่อนค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการดำเนินการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็บางซื่อก็เปิดตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาปีนี้นะคะ ตอนนี้ก็ 130 กว่าวันแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ตอนนี้เราก็ฉีดไปประมาณ 2 ล้านโดสกว่าแล้วค่ะ ก็คือ 2,100,000 แล้ว
ค่ะ
หลักๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นการฉีดเข็ม 2 ของคนที่ได้แอสตราเซเนกาเข็ม 1 มานะคะ
ค่ะ
กับอีกอันนึงก็จะเริ่มฉีดเข็ม 3 ของคนที่ได้เป็นสูตรซิโนแวค 2 เข็มค่ะ เพียงแต่ว่าเข็ม 3 ตอนนี้ก็คือฉีดเฉพาะคนที่เคยได้ซิโนแวค 2 เข็มที่บางซื่ออยู่ก่อนนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเสร็จประมาณวันที่
ค่ะ
13 นี้ 13 ตุลานี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเปิดรับจากที่อื่นแล้วค่ะ
ทราบว่าตั้งแต่วันที่7ใช่ไหมคะที่จะมีการเปิดลงทะเบียนนะคะ
ใช่ค่ะ วันที่ 7 นี้เราจะมีการเปิดลงทะเบียน 2 กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่
ค่ะ
1 จะเป็นเข็ม 1 ตกค้าง คือหมายถึงว่าท่านไม่เคยได้รับเข็ม 1 จากที่ไหนมาก่อนเลย แล้วก็หาที่ฉีดไม่ได้นะคะก็ถ้าอยู่ในกรุงเทพมณฑลแล้วก็สะดวกที่จะมาที่บางซื่อนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนนะคะก็ลงทะเบียนจองคิวได้ผ่านเครือข่ายมือถือทั้ง 4 ค่ายนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทั้งเดือนเนี่ยเรารับประมาณ 100,000 คนเลยนะคะ
ค่ะ
กับอย่างที่ 2 ก็คือจะเป็นคนที่ได้ซิโนแวค 2 เข็มมา ซึ่งก็ต้องมา boost เข็ม 3 แล้วนะคะ booster เข็ม
ค่ะ
3 นี่ก็จะเป็นแอสตราเซเนกานะคะ อันนี้ก็จะเปิดรับลงทะเบียนวันที่ 7 เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเริ่มฉีดวันแรกก็คือวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมค่ะ ก็คือลงทะเบียนวันที่ 7 เหมือนกัน 9 โมงนะคะ แล้วก็ฉีดวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 เหมือนกัน โควต้า 100,000 คนทั้ง 2 กลุ่มค่ะ
นี่คือเฉพาะคนไทยหรือว่ารวมถึงคนต่างด้าวด้วยคะ
ต่างชาติใช่ไหมคะจริงๆเรารับหมดนะคะ
ค่ะ
คนไทยกับต่างชาติเพียงแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากนโยบายมากระทันหันนะคะ แล้วก็เครือข่ายมือถือที่เราขอความร่วมมือไปเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาเคยรับจองให้เราเมื่อตอนพฤษภากับมิถุนายนนะคะ เขายังมีโปรแกรมรับเฉพาะของคนไทยอยู่นะคะก็คือต้องไปเขียนโปรแกรมเพิ่มเพื่อที่จะรับต่างชาติ
ค่ะ
เพราะว่าตรงการกรอกข้อมูลของต่างชาติเนี่ยจะต่างกันไปจากคนไทย อย่างเช่นของเราเป็นเลขบัตรประชาชน
ค่ะ
ของเขาเป็นเลขพาสปอร์ตหรือเป็นเลขที่การทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็ต้องเขียน เขาก็บอกว่าขอเวลาประมาณสัก2 สัปดาห์นะคะ ก็หลังจากนั้นก็คือเราก็จะ น่าจะเปิดลงทะเบียนต่างชาติเพิ่มให้นะคะ และขณะเดียวกันเราก็จะมีแผนสำรองค่ะก็คือว่าถ้าสมมติว่าเครือข่ายมือถืออาจจะทำได้ไม่ตามกำหนดอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จริงๆแล้วตอนนี้ต่างชาติเนี่ยมันก็จะมีการลงทะเบียนผ่าน Google Form ของกระทรวงต่างประเทศอยู่แล้วนะคะก็คือแต่ละสถานทูตอะค่ะเขาก็จะมีการรับจอง
ค่ะ
วัคซีนคิววัคซีนให้กับชนชาติตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เขาก็จะส่งมาให้ที่กระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศก็จะส่งมาให้ตามศูนย์ต่างๆนะฮะล็อตที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงต่างประเทศส่งเข้า กระทรวงสาธารณสุขประมาณ 80,000 คนแล้วนะคะทีนี้ถ้ายังมีตกค้างต่างชาติอยู่อีกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมี2ทางนะคะก็
ค่ะ
ที่1ที่บางซื่อจะเปิดแล้วก็จะให้ขอให้ค่ายมือถือเขียนโปรแกรมเพิ่มแต่ที่2ถ้าตรงนั้นไม่ทันใจจริงๆนะคะเราก็จะทำ Google Form ของเราเองนะคะแล้วก็ให้นายจ้างหรือคนต่างชาตินั้นเข้ามากรอกด้วยตัวเองค่ะ ก็รับปากค่ะว่ายังไงเนี่ยเราก็จะดูแลต่างชาติด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าช่วงนี้ขอดูแลคนไทยก่อนเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างวันละ100,000 คนเนี่ยก็คือลงทะเบียนได้หรือว่าฉีดได้วันละ100,000นะคะ
แสนนี้คือทั้งเดือนค่ะก็คือ100,000สำหรับคนที่ไม่เคยฉีดเลยกับ 100,000สำหรับเข็ม3ของคนที่ฉีดซิโนแวค2เข็มมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นวันหนึ่งก็คือประมาณ 9,000 ถึง 10,000 คนนะคะเราฉีดตั้งแต่วันที่9จนถึงวันที่31ตุลาค่ะ
9,000 ค่ะเราประเมินไหมคะว่าเก็บตกที่ยังไม่เคยฉีดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อันนี้ประเมินค่อนข้างยากเลยจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่า เรามี2 scenario เลยค่ะ scenario หนึ่งก็คือหมายถึงว่ามีเยอะมากเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าประชากรแฝงของกรุงเทพและปริมณฑลนี่ก็มีแบบ
ค่ะ อืม
3-5 ล้านคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้ตัวเลขของกรุงเทพนี่บอกว่าฉีดเข็ม1ไปแล้ว 98%
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เป็นประชากรแฝงที่ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้รับการดูแลมากน้อยขนาดไหน
อืม ค่ะ
อันนี้ซีแรกก็คือสถานการณ์แรกที่เราคิดว่าก็คือ1ยังไม่มีใครได้ฉีดเยอะพอสมควรเราเลยเปิดเป็นแสนคนนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เราก็ยังมีอีก scenario หนึ่งก็คือว่าอาจจะได้รับการดูแลหมดแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยองค์กรต่างๆก็ส่งมาฉีดที่เราค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะคะ เพราะงั้นคนที่ไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพแต่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพบางทีหน่วยงานของเขาก็คือส่งมาที่บางซื่อแล้วนะคะเพราะงั้นก็คืออีกสถานการณ์หนึ่งที่เป็นสถานการณ์จำลองที่เราเตรียมแผนไว้นี่ก็คืออาจจะมีคนลงทะเบียนน้อยก็ได้ค่ะจากวันที่เราเปิดวันละ10,000คนนี่อาจจะมีคนลงแค่
ค่ะ
1,000 2,000 ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็เตรียมสถานการณ์แบบ สำหรับที่หนักที่สุดเอาไว้แล้วค่ะก็คือถ้ามีคนลงวันละ10,000คนเนี่ยเราจะทำยังไงอย่างตอนนี้เราก็วางไว้ว่า เราก็จะเปิดประตู1ไว้สำหรับคนฉีดเข็ม1อย่างเดียวเลย
ค่ะ
และประตูที่เหลือ2 3 4ก็คือไว้สำหรับฉีดเข็ม2เข็ม3ก็คือเราจะแยกประตูให้เลยค่ะสำหรับเข็ม1ค่ะ
ค่ะอย่างในส่วนของคนที่จะ booster เข็ม3นี่จะต้องอยู่ในกรุงเทพไหมคะหรือว่าไม่ได้มีข้อจำกัดตรงนี้ค่ะ
ไม่มีข้อจำกัดค่ะคือขอให้ท่านสะดวกที่จะมาที่บางซื่อก็พอค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือผู้มารับบริการหลักๆก็จะเป็นเขตในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะคือเราไม่ได้ดูทะเบียนบ้านนะคะ
ค่ะ
อย่างสมมติตอนนี้เราบอกว่าคนไทยลงทะเบียนได้ก็เราก็รับหมดนะคะคนไทยที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยที่ลงมาได้เพียงแต่ว่าต้องขออนุญาตว่าเราไม่รับ walk in นะคะต้องจองคิวมาก่อน
ก็
10,000 คนเนี่ยถ้าจองคิวมาก่อนเนี่ยเราก็จะกระจายชั่วโมงนะคะชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ 1,000 คนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดความแออัดแล้วก็ทุกคนก็จะได้รับบริการอย่างรวดเร็วอะค่ะ
ไม่รับ walk in เลยไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะตอนนี้
Walk in ตอนนี้มีให้แค่2กรุ๊ปนะคะก็คือผู้สูงอายุ75ปีขึ้นไป กับ
ค่ะ
คนท้องค่ะที่เรายังให้ walk in อยู่ค่ะ
ค่ะในส่วนของผู้สูงอายุแล้วก็คนท้องที่เป็นในส่วนของกลุ่มเสี่ยงนะคะเราฉีดไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ยังดูว่ายังเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ผู้สูงอายุเนี่ยฉีดไป ประมาณ 300,000 คนแล้วค่ะ
ค่ะ
คนท้องเนี่ยประมาณ 10,000 คนค่ะก็ มาได้เรื่อยๆค่ะคนท้องก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อายุครรภ์มากกว่า12สัปดาห์แล้วก็ยังไม่มีที่ไหนเปิดฉีดอะไรประมาณนี้หรือว่าสะดวกที่บางซื่อก็มาได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
walk in มาได้เรื่อยๆ
อืม
ส่วนผู้สูงอายุเนี่ย75ปีขึ้นไปที่เรายังรับ walk in อยู่เนี่ยตอนนี้น้อยแล้วนะคะวันหนึ่งเป็นหลักสิบเองค่ะไม่ได้เยอะแล้วค่ะ
อืม
มากันประมาณวันละประมาณ10ท่าน20ท่านแค่นั้นเองค่ะก็แสดงว่าผู้สูงอายุตอนที่เราเปิด walk in ตอนนั้นนะคะก็คือเก็บตกได้เกือบหมดแล้วค่ะ
ค่ะอย่างรอบที่เราจะเปิดเนี่ยถือว่าเป็นรอบสุดท้ายที่ทางศูนย์เนี่ยจะมีการฉีดไหมคะ
ก็ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าศูนย์จะปิดทำการไม่แน่ใจว่าจะถาวรหรือเปล่านะคะก็คือที่เราขอที่การรถไฟเอาไว้ก็คือวันที่30พฤศจิกายนนะคะเพราะว่าเข็ม2กับเข็ม3ที่เราแปลนไว้นี่ก็น่าจะฉีดได้หมดแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเกิด
ค่ะ
มีภาระงานพิเศษมามีนโยบายพิเศษมา ก็ทางการรถไฟกับท่านรัฐมนตรีคมนาคมวันก่อนท่านได้มาตรวจเยี่ยมท่านก็บอกว่าถ้าจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ต่อท่านก็จะให้ใช้พื้นที่ตรงประตู2 3ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของเราในการให้บริการอยู่ต่อได้นะคะแต่ว่าประตู1เนี่ยท่านก็ขอคืนเพราะว่าต้องใช้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งตอนนี้เปิดบริการแล้วกับประตู4ก็คือขอเพื่อที่จะเป็นเปิดให้บริการรถไฟทางไกลในช่วงเดือนธันวาปลายปีนี้ค่ะเพราะงั้นก็คือถ้ามีเหตุจำเป็นจะต้องฉีดต่อนะคะ ก็ทางคมนาคมเขาก็ยินดีแล้วก็ โดยทั่วไปหมอเขาคาดว่าประมาณ ธันวานี่เราอาจจะหยุดพักได้สักเดือน2เดือนธันวามกรากุมภาค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ายังหาตัวเขาเรียกอะไรอ่ะยารักษาโรคยังไม่ได้นะคะตอนนี้เรากำลังหวังเรื่องยารักษาโรคมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจำเป็นจะต้องมีการบูสต์ต่อเช่นว่า AA ที่ฉีดกันปีนี้
ค่ะ
พอปีหน้าครบ6เดือนแล้วภูมิต่ำลงต้องฉีดกระตุ้นเข็ม3แล้วต้องใช้ศูนย์ขนาดใหญ่ในการช่วยฉีดระดมฉีดอีกเนี่ยบางซื่อก็อาจจะเปิดอีกรอบหนึ่งตอนเดือนกุมภาหรือมีนาอะไรประมาณนี้ค่ะก็ ทางเราทั้งสถาบันโรคผิวหนังทั้งกรมการแพทย์ทั้งกระทรวงสาธารณสุขเราก็ยินดีที่จะมาเปิดให้แล้วก็ทางกระทรวงคมนาคมท่านก็ยินดีที่จะให้พื้นที่อยู่ค่ะ ของเขิงอะไรนี้เราก็จะฝากไว้ที่ <laughs> บางซื่อไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงผู้ฟังไหมคะเชิญได้เลยนะคะ
ค่ะก็จริงๆตอนนี้เนื่องจากว่ายังไม่มียารักษาโรคนะคะ
ค่ะ
วัคซีนนี้ก็อาจจะเป็นทางออกที่สำคัญนะคะทีนี้ หมออยากจะให้ทุกท่านถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะเข้าถึงวัคซีนนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนอะค่ะอยากจะให้ ไปรับวัคซีนไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะช่วยบรรเทาเรื่องของ อัตราการป่วยที่รุนแรงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตได้มากอย่างของบางซื่อเองเนี่ยตอนที่เราเปิด walk in รับผู้สูงอายุตอนนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราทราบเลยว่าเวลาเปิด walk in มันก็จะเกิดความโกลาหลนิดหน่อยแต่ตอนนั้นเป็นความจำเป็นจริงๆถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดตอนนั้นเนี่ยอัตราการเสียชีวิตแล้วก็อัตราการป่วยรุนแรงของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะยังมากอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะว่าพอผู้สูงอายุได้เริ่มได้วัคซีนจำนวนเยอะขึ้นนะคะเริ่มมีได้รับเข็ม2แล้วนะคะก็จะเห็นว่าอัตราการป่วยหรืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะเพราะงั้นตอนนี้วัคซีนก็อาจจะเป็นทางออกเดียวทางออกสำคัญของวิกฤตการณ์ครั้งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งลังเลว่าต้องเป็นสูตรโน้นสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้อันไหนก็ฉีดไปก่อนค่ะอย่างตัวหมอเองนี่หมอฉีดซิโนแวค2เข็มนะคะ
ค่ะ
เป็นรุ่นซิโนแวค2เข็มแล้วก็เพิ่งมาได้ booster เข็มที่3เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ